วันนี้เอาว่านมงคลอีกต้นหนึ่งมาให้เพื่อนชมค่ะ ว่านต้นนี้ใบเขาจะสวยมากค่ะ เพราะว่าใบเขาจะด่างค่ะ เขาจะเป็นว่านมงคลที่ให้คุณทางด้านโชคลาภด้านการเงินค่ะ เพื่อนรู้หรือยังคะว่าเขาคือว่านอะไรค่ะ ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวจะบอกค่ะ ว่านต้นนี้เขามีชื่อว่า ว่านมหาลาภค่ะ ว่านมหาลาภก็จะ มีใบสีเขียวแล้วก็ <coughs> ใบด่างค่ะ ต้นนี้เขาก็จะเกิดใบด่างเองค่ะ เป็นธรรมชาติค่ะ ว่านมหาลาภก็จะให้คุณทางด้านโชคลาภค่ะ ใครมีไว้ ที่บ้านก็เป็นมงคลให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของค่ะ ดอกของเขาก็จะเป็นช่อค่ะ เป็นออกสีส้มอมแสดค่ะ สวยมากค่ะ ยิ่งถ้าเขาออกดอกก็จะเป็นมงคลค่ะ ช่วงที่เขาออกดอกก็จะเป็นช่วง เดือน กุมภามีนาค่ะ แต่ก็มีเป็นบางครั้งค่ะ ที่เขาจะออกดอก ในช่วงเดือน พฤษภามิถุนาค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะออกช่วงไหนค่ะ ถ้าดวงเรา มี โชคลาภเขาก็จะออกช่วงนั้นค่ะ ก็เป็นไม้เสี่ยงทายอีก อย่างหนึ่งค่ะ เรามีไว้ที่บ้านก็เป็นมงคลให้กับเราค่ะ ก็อยากให้เพื่อนลองปลูกดูค่ะ ถ้าใครยังไม่มีค่ะ อันนี้เขาจะเป็นใบด่างค่ะ สวยมากค่ะ จริงๆเขาก็เป็นใบสีเขียวนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราปลูกแล้วมันเกิดเป็นใบด่างขึ้นมาค่ะ ก็เลยเอาใบด่างมาให้เพื่อนชมค่ะ วันนี้ก็ให้เพื่อนชม ว่านมงคล แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนชมอีกค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ